สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด Ford Ranger 2026 ที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะทั่วไป แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถเพื่อการใช้งานจริง กับความหรูหราที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การเดินทางที่ทันสมัย Ford Ranger 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่คมชัดและเส้นสายตัวถังที่บ่งบอกถึงความแข็งแรง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดจริงๆ คือการออกแบบภายในที่เปลี่ยนประสบการณ์การใช้รถกระบะไปอย่างสิ้นเชิง เพราะภายในห้องโดยสารไม่ได้ให้เพียงแค่ฟังก์ชันการขับขี่ แต่ยังออกแบบให้เหมือน บ้านเคลื่อนที่ บนล้ออีกด้วย เริ่มจากห้องคนขับหรือที่เราเรียกว่า Driver Room ตำแหน่งการนั่งถูกปรับให้มีความสบายสูงสุด เบาะไฟฟ้าหุ้มหนังแท้ที่สามารถปรับได้หลายทิศทาง ระบบดิจิทัลแดชบอร์ดเต็มรูปแบบ จอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และระบบเสียงรอบทิศทางที่ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีช่วยขับขี่ เช่น Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping และกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย เมื่อก้าวไปด้านหลังคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกออกแบบให้กว้างขวางและปรับเปลี่ยนได้ เหมือนกับการมีห้องนั่งเล่นเล็กๆ อยู่ในรถเบาะหลังสามารถพับปรับเป็นโซฟาได้ พร้อมพื้นที่สำหรับวางโต๊ะขนาดเล็กและช่องเก็บของจำนวนมาก ความรู้สึกที่ได้คือไม่ต่างอะไรจากการมี Living Room ขนาดย่อมอยู่ใน Ford Ranger สิ่งที่ทำให้ Ford Ranger 2026 โดดเด่นจริงๆ คือการนำแนวคิด Bedroom และ Bathroom เข้ามาผสมผสานในรถกระบะคันนี้ห้องนอนเล็กหรือ Bedroom ถูกซ่อนอยู่ในดีไซน์อัจฉริยะโดยการปรับพื้นที่ด้านหลังสามารถเปลี่ยนเป็นที่นอนขนาดกระทัดรัดได้ มีไฟ Ambient Lighting ที่ปรับสีตามบรรยากาศ และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระเพื่อให้คุณนอนหลับได้สบายระหว่างการเดินทางไกล ส่วน Bathroom แม้ว่าจะเป็นคอนเซปต์ที่เราไม่ค่อยเห็นในรถกระบะทั่วไป แต่ Ford Ranger 2026 ได้ใส่ห้องน้ำขนาดเล็กที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด โดยมีระบบน้ำหมุนเวียนและพื้นที่กระทัดรัดที่พอเพียงสำหรับการใช้งานในทริปยาวๆสิ่งนี้ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องลำบากอีกต่อไป และยังเหมาะสำหรับนักเดินทางที่ชอบการผจญภัยในเส้นทางทุรกันดาร อีกหนึ่งความประทับใจคือระบบแสงสว่างภายในที่ถูกออกแบบให้หรูหราเหมือนโรงแรม 5 ดาว ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างที่เพดาน ระบบไฟอัตโนมัติที่ปรับตามความเข้มของแสงภายนอก รวมถึงกระจกบานใหญ่ที่ทำให้ภายในห้องโดยสารสว่างและโปร่งโล่ง Ford Ranger 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสำหรับทำงานหนักหรือบรรทุกของอีกต่อไป แต่มันคือการผสมผสานระหว่างรถเพื่อการใช้งานและบ้านหรูที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ สำหรับใครที่ชอบการเดินทางใกล้ขับรถไปแคมป์หรือแม้แต่ต้องการรถที่สามารถเป็นที่พักชั่วคราวได้ รุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ท้ายที่สุด Ford Ranger 2026 ไม่เพียงแค่ให้คุณสมบัติการขับขี่ที่แข็งแกร่ง แต่ยังมอบความสะดวกสบายความหรูหราและการใช้ชีวิตที่เหนือระดับไปอีกขั้น นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนพูดถึงมันว่าเป็น รถกระบะที่กลายเป็นบ้านได้จริง และนี่คือจุดที่ทำให้ Ford Ranger 2026 แตกต่างจากคู่แข่งทั้งหมดในตลาด